พักประเด็นทางการเมืองมาว่ากันที่เรื่องชีวิตจริงๆที่เราจะต้องเผชิญทุกวันดีกว่า
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวและมีคนเดือดร้อนจำนวนมากทีเดียวนะคะ ตรงนี้กว่าล้านคนทีเดียวนะขณะนี้
สองล้านสองล้าน
สองล้านอืม
สองล้านคืออย่างนี้ฮะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เรียกย่อๆว่า
สปสช
สปสชหรือเรียกแบบบ้านๆก็คือสำนักงานบัตรทอง
บัตรทอง
มีหน้าที่บริหารจัดการบัตรทองนั่นแหละ
ใช่
ปรากฏว่าสำนักงานบัตรทองเนี่ย เขาไปเจอทุจริต
อืม
เขาจึงทยอยยกเลิกสัญญากับคลินิกและโรงพยาบาลเอกชนที่ทุจริต
ค่ะ
ทยอยยกเลิก
อืม
นับถึงวันนี้สามล็อตละ
สามร้อยแปดสิบแปดแห่งนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบสิทธิบัตรทองก็ประมาณ สองล้านคน
สองล้านคนก็คือสองล้านผู้ถือบัตรทองที่ใช้บริการกับทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่ง
ที่เขายกเลิกเนี่ยแหละ
การยกเลิกสัญญาก็ต้องบอกว่ากระทันหัน
ใช่แล้ว
มันก็เกิดอาการอลเวงกันเล็กๆกันนะครับว่า ผู้ป่วยบัตรทองซึ่งปกติเนี่ยเขาใช้บริการทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งเขาจะทำอย่างไร
คนป่วยอ่ะ โดยเฉพาะพวกป่วยอาการแบบยังต้องฟอกไตเนี่ยมันต้องเป็นประจำไง
ถูก
ทุกสัปดาห์ใช่ไหมแล้วแต่ละคนว่าจะสองรอบสามรอบแล้วจะไปที่ไหน
ถูกถูกถูก ถูกถูกเอาละครับเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ท่านรองเลขาธิการสปสชนะคะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวไปคุยกับท่านรองเลขาธิการสปสชเคลียร์กันให้ชัดแล้วก็ระยะเร่งด่วนขนาดนี้นะคะยกเลิกโรงพยาบาลกระทันหันขนาดนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรโดยเฉพาะผู้ป่วยเรื้อรังที่ต้องการรักษาแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วเขามีนัดหมอกันอยู่แล้ว
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง นั่นสินั่นสิ
คนคลอดก็ดีคนป่วยโรคไตก็ดีคนที่เตรียมผ่าตัดก็ดีไปกันที่ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะคะรองเลขาธิการสปสชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับทยอยยกเลิกสัญญากับคลินิกกับโรงพยาบาลเอกชนที่ที่ทุจริตก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่คราวนี้ประเด็นที่เขาติดใจกันก็คือว่าการยกเลิกสัญญานั้นมันกระทันหัน ผู้ป่วยที่เคยใช้บริการกับทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งสองล้านคนเขาก็เคว้งคว้างนะไอ้ตรงนั้นเขาเราเตรียมรองรับไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างไร
เออ ค่ะรับมือยังไงคะกับสถานการณ์ตรงนี้คะ
อ่ะอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราจำแนกผู้ป่วยนะครับกลุ่ม
ครับ
ขอจำแนก
หกสิบสี่คลินิกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบประมาณ แปดแสน คน
แปดแสนคน
นะครับ
อืม
ใน แปดแสน ท่านเนี่ยนะครับ จะมีคนที่จำเป็นที่จะต้องรับการรักษาอย่างเร่งด่วนเช่น
ค่ะ
ครับ
มีนัดผ่าตัดไว้ล่วงหน้า
ครับ
ผ่าตัด
ต้องได้รับยาเคมีบำบัด เป็น
ครับ
อืม
หญิงตั้งครรภ์ใกล้คลอด
ครับ
นะครับมีกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องฟอกไต
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ มีกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องได้รับยาต้านไวรัส ซึ่งขาดยาไม่ได้
ครับ
กลุ่มพวกนี้เราประสานตรงไปยังผู้ป่วย
ค่ะ
อือหือ
นะครับเพื่อจัดหาหน่วยบริการมารองรับ
อ๋อ
อันนี้เป็นกลุ่มเร่งด่วน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะฮะส่วนผู้ป่วยกลุ่มที่ต้องได้รับยาต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะจัดหาหน่วยบริการให้ประสานให้
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนกลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ย กลุ่มใหญ่ๆราวๆสักประมาณสัก
อืม
เอ่อ หกเจ็ดแสนเนี่ยนะครับเป็นประชาชนที่ยังแข็งแรงดี
ยังไม่ได้ป่วยอืม
นะครับ ยังไม่ได้ป่วยแต่ว่าปกติเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องมีหน่วยบริการสำรองไว้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะได้ทราบ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ ครับ
ในสิทธิ์ซึ่งปกติเวลาเราตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยเราจะเห็นชื่อหน่วยบริการที่เป็นหน่วยบริการประจำของเรา
ครับ
ค่ะ
พอไปตรวจตอนนี้เนี่ยนะมันจะว่างๆ
ครับ ครับ
นะครับเราเรียกว่าสิทธิ์ว่างแต่ว่าฟังแล้วอาจจะงงแต่ไอ้ไอ้ช่องตรงเนี้ยเราเปิดให้เป็นกรณีพิเศษเป็นสิทธิ
อืม
ครับ
พิเศษว่าถ้าเกิดท่านป่วยถ้าเกิดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปสามารถไปยังหน่วยบริการ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนที่อยู่ในโครงการนี้ได้ทุกแห่งในกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
อืม
นะครับก็จะบรรเทาความเดือดร้อนไปได้เพียงแต่ว่าต้องกราบขออภัยจริงๆที่การประชาสัมพันธ์เนี่ยมันกระชั้นเกินไป
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจในไม่ไม่กว้างพอ
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะผมผมผมทวนข้อมูลพื้นฐานอีกทีนะครับคุณหมออรรถพรครับก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ครับผม
แห่งที่เรายกเลิกสัญญากันไปนั้นน่ะนะครับมีผู้ป่วยบัตรทองไปใช้บริการเป็นปกติอยู่แล้วก็คือระระบุว่าจะใช้ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งรวมทั้งสิ้นแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนไม่ใช่สองล้านคนถูกไหมฮะ
เอ่ออย่างนี้ครับตอนนี้ที่เราดำเนินการไปแล้วเนี่ยล็อตแรกเลยเนี่ยมีสิบแปดแห่ง นะครับกระทบประมาณ สองแสน คน
ฮะ
อ๋อล็อตแรกสิบแปดแห่งอืม
นะครับ รอบที่สองล็อตล็อตแรกสิบแปดแห่งครับ
ค่ะสองแสน
รอบที่สองเนี่ยหกสิบสี่
ค่ะ
ฮะ
นะฮะหกสิบสี่เนี่ยเป็น
กี่คน
แปดแสน ก็รวมกันก็เป็นล้านหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งล้านอืม
เป็นล้านหนึ่งแล้วฮะ
นะฮะเป็นล้านหนึ่งมี
ฮะ
ค่ะสองล็อต
ตอนนี้ยังมีแค่สองล็อตครับยังไม่มีล็อตที่สาม
อ้าวยังไม่มีล็อต
แล้วล็อตที่สามอีกร้อยหกแห่งล่ะคะที่เราจะยกเลิกหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินการหรืออยู่ในกระบวนการคะ
ล็อต
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการครับคาดว่าคาดว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการในวันที่สามสิบกันยายน
สามสิบกันยา
อ๋อแจ้งยกเลิกอะนะ
สรุปก็คือที่ยกเลิกสัญญาไปแล้วจริงๆมันก็แค่สิบแปดบวกหกสิบสี่แห่ง
นะครับ แปด
ค่ะ
กระทบคนที่ถือบัตร
ถูกต้องครับ
หนึ่งล้าน
ทองที่ใช้บริการหนึ่งล้านเท่านั้นอีกหนึ่งร้อยกับหกแห่งอยู่ระหว่างดำเนินการยังไม่ได้ยกเลิกสัญญานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาและตอนนี้ก็กำลังเตรียมการเอาบทเรียนที่ที่เกิดขึ้นในช่วงหกสิบสี่ที่ทำให้เกิดประชาชนสับสนเนี่ยมาเตรียมการตอนนี้เมื่อกี้ก็กำลังคุยเตรียมการกันอยู่ครับว่าจะรอจะรองรับยังไงจะประชาสัมพั
ค่ะ
โอเคโอเค
นธ์จะบอกประชาชนกันโดยเหมือนกันอย่างไรครับผม
ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นถ้าถ้าเช่นนั้นหลักในการที่จะลด แรงกระทบเฉพาะหน้านั้นก็จะแบ่งคนเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยเร่งด่วนที่จะต้องเช่นผ่าตัดเช่นให้คี
ใช่ครับ
ฟอกไต
โมหรืออะไรก็แล้วแต่ฟอกไตอย่างนี้เป็นต้นนี่เราจะประสานตรงไปที่ตัวผู้ป่วยก็คือประสานตรงไปที่บ้านเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับไปที่ตัวผู้ป่วยเลยครับ
ประ ประสานไปเรียบร้อยหรือยังสำหรับกลุ่มเร่งด่วนที่ยกเลิกโดยเฉพาะล็อตแรกไปแล้วเนี่ยค่ะ สองล็อตแรก
เอ่อกลุ่มหกกลุ่มสองล็อตแรกนี่จบแล้วฮะเรียบร้อยละ
อืม
ยิงตรงไปที่เจ้าตัวละนะฮะ
เจ้าตัวรู้แล้วว่าจะไปใช้สิทธิ์ที่ไหนจะต้องฟอกไตคลอดลูกที่ไหนเนี่ยเขารู้หมดแล้วใช่ไหมคะเขามีที่รองรับแล้วอืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
เห็นบอกว่ายังมีปัญหาในทางปฏิบัติอย่างเช่น
ใช่ครับ
แห่งใหม่นั้นเขาก็รอ แฟ้มประวัติผู้ป่วย แฟ้มประวัติการรักษาพยาบาลจากที่เก่าที่เก่าก็ยังไม่ได้ส่งมาการสอบประสานตรงนี้มีปัญหามากตรงนี้จะแก้อย่างไรครับ
ออกครับ ครับ ครับ เอ่อตอนนี้เราปรับระบบใหม่ครับเดิมเนี่ยมีปัญหาจริงๆยอมรับเลยครับแล้วก็
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราพบว่าคลินิกที่ถูกยกเลิกไปเนี่ยพอผู้ป่วยไปเอาข้อมูลเนี่ยไปเรียกเก็บสตางค์คนไข้อีก
โอ้เหรอฮะ
บางคนร้อยห้าสิบบางคนสองร้อยบางคนสามร้อยซึ่ง
ขอค่าข้อมูล
แหม
โอ้โห
ใช่ฮะไปขอค่าข้อมูลเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เพราะว่าข้อมูลการให้บริการเนี่ยอยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้ว
เออ อืม
ห้า
นะครับดังนั้นตอนนี้ฐานข้อมูลอยู่ที่สปสชแล้ว
ห้าห้า
นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะการไปรับยาต่อเนื่องเราก็
อืม
ห้า
แนะนำคนไข้อย่างนี้ครับอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าท่านเป็นเบาหวานยาใกล้หมด
ห้า ห้า
อืม
ต้องการจะไปรับยาก็เอาซองยาเดิมไปหาคุณหมอที่ใหม่ได้เลยนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อซองยาเดิมประวัติ
หรือ
อืม
ฮะใช่ฮะหรือหรือถ้าเกิดคุณหมอที่ใหม่อยากจะดูประวัตินะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยต้องต้องเซ็นใบยินยอมนิดหนึ่งอันนี้เป็นไปตามพรบข้อมูลข่าวสารนะครับ
ครับ
ค่ะ
เซ็นใบปุ๊บปลายทางสามารถที่จะดึงข้อมูลจากฐานกลางไปได้เลยนะครับโดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยเป็นตัวยืนยันการรับข้อมูล
อืม
ครับ
นะครับก็จะแก้ปัญหาเรื่องของการไป
ครับ ครับ
ไปไปขอข้อมูลและถูกเรียกเก็บเงินจากคลินิกที่ที่ถูกดำเนินการไปครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ย้ำนะครับคุณหมอครับย้ำนะครับว่าฐานข้อมูลกลางของสปสชอัปเดตจริงๆเรื่องข้อมูลของผู้ป่วยบัตรทองแต่ละคนเนี่ยนะครับ
อัปเดตครับ ครับผม
บัตรทองแสดงว่าแสดงว่าสถานพยาบาลที่อยู่ในโครงการที่ร่วมโครงการร่วมสัญญากับสปสชเขาต้อง
ออนไลน์ข้อมูล
เอ่อ เขาเขาจะต้องป้อนข้อมูลเข้ามาที่ระบบกลางแบบออนไลน์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ ออนไลน์ข้อมูลกับสปสชด้วยไหมคะ
ถูกถูกครับถูกครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการเบิกจ่ายเงินอยู่แล้วดังนั้นยังไงข้อมูลก็ต้องส่งมาครับ
อืม
อ๋อครับถ้าเขาไม่ส่งข้อมูลเข้ามานี่เขาเบิกจ่ายไม่ได้ถูกไหมฮ
อ๋อเพราะเบิกจ่าย
ถูกต้องครับถูกต้องดังนั้นเราก็จะมีข้อมูลที่ทันสมัยอยู่แล้ว
ะดังนั้นเป็น มันเป็นไฟบังคับไปในตัวด้วยอ่าโอเค
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วในภาพรวม
คุณหมอยังมีคนสับสนไหมว่าไอ้ยกเลิกต่างๆเหล่านี้กลายเป็นยกเลิกสิทธิ์เข้าไปอะไรต่างๆเหล่านี้ยังมีคนที่เข้าใจแบบนี้อีกไหมคะณขณะนี้
เอ่อตอนนี้เบาลงครับเบาลงเพราะว่าวันแรกวันแรกเนี่ยนะครับเอ่อตอนที่ยกเลิกสัญญาเนี่ยบางทีตอนตอนตอนสื่อสารเนี่ยนะครับพาดหัวพาดหัวสั้นๆว่ายกเลิกบัตรทองพอยกเลิก
อืม เออเขาเลยนึกว่า
ครับ
บัตรทองต่างจังหวัด
ยกเลิกสิทธิ์เขาด้วย อืม
เออถูกต่างจังหวัดโทรมาเต็มเลยครับต้องเรียนว่าความเสียหายเกิดขึ้นเฉพาะในจังหวัดกรุงเทพมหานครในบางบางคลินิกเท่านั้นเองคลินิกที่ดีๆเขาก็มีครับ
ครับ
เออ
ครับ
นะครับอ่า
ย้ำเฉพาะกรุงเทพนะคะ ถูกไหมคะ ต่างจังหวัดอย่าเพิ่งตกใจยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ต้องตกใจครับ
เฉพาะกทมอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ครับทีนี้ทีนี้ทีนี้การทุจริตส่วนใหญ่มันจะเป็นการทุจริตในในรูปแบบไหนครับคุณหมอครับ
อืม
เอ่อเอาง่ายๆเลยครับ
ฮะ
มีการเบิกคือไม่มีใครไม่มี
ไม่มีคนป่วย
คนไข้ไปรับบริการแต่ยกเมฆเอาใครก็ไม่รู้มาเบิกกับสปสช
อืม
อ๋อยกเมฆมั่วผู้ป่วยอ่ายกเมฆ
โอ้โห ไม่ได้ป่วยหรือ
อ่า
ผู้ป่วยอ่า
ใครไม่รู้มาเบิก อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใครก็ไม่รู้มาเบิกซึ่งมันทำให้เกิดความเสียหายมากครับสมมุติว่าคุณอมรรัตน์ป่วยป่วย
ฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาอยากจะไปใช้สิทธิ์อยากจะไปสิทธิ์ใช้สิทธิ์คัด
อืม
ฮะ
กรองไขมันนะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะพอคุณอมรรัตน์ไปถึงเขาบอกไม่ได้เพราะคุณใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ฮะ
อ้าว
นี่ยุ่งเลยนะครับ
ฮะ โอ
เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก
้ ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อรู้เราก็ต้องดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอตรวจเจอไปแล้วสามล็อตนะคะ ยังมีล็อตสี่อีกไหมคะ
เอ่อตอนนี้สามสามล็อตหมดแล้วครับสามล็อตหมดแล้ว
หรือหมดแล้วสามล็อตนี้ อ๋อหมดแล้วนะร้อยแปดสิบแปดแห่งนี้คือกวาดเกลี้ยงกทมแล้วนะคะที่พบว่าทุจริต
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
อืม
ถ้ามากไปกว่านี้ผมก็จะว่าการพื้นที่บริการในกรุงเทพจะช็อตทันทีนะคุณหมอ
คุณหมอแล้วโรงพยาบาลหายไปขนาดนี้มันจะกระทบกับการให้บริการไหมจะต้องมีทดแทนหรืออะไรยังไงไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะโหลดใช่ไหมบางแห่งจะโหลด
กับกลุ่มตรงนี้ค่ะมันจะไปโหลดกับบางแห่งอะค่ะ
บางแห่งจะโหลดนะฮะ
ต้องเพิ่มหรืออะไรยังไงไหมคะขยายไปที่ไหนไหมคะ
ใช่ครับ ต้องต้องเพิ่มแน่นอนครับตอนนี้เรากำลังวางแผนการเชิญชวนทาง โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการกันเพิ่มมากขึ้นตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการการเอ่อการทำความเข้าใจกันนะฮะการให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อ
อืม
ครับ
เชิญชวนให้มาร่วมให้บริการกันอยู่ครับแน่นอนว่า
ครับ ครับ
ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเติมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับทำไมคลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งถึงไม่อยากเข้าร่วมโครงการกับบัตรทองมันมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาไม่อยากเข้าฮะ
อืม
มีมีหลายกรณีครับ
อืม
มีหลายกรณีนะครับอันที่หนึ่งอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมา มาดำเนินการกับสปสชแล้วเนี่ยนะครับจะได้จะได้รับค่าใช้จ่ายอย่างไรรอบการจ่ายเงินจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้ก็เรียนให้ทราบเลยว่าสปสชเนี่ยเราคอมมิตการจ่ายการจ่ายเงินค่าบริการนี้ทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในการจ่ายเงินของเราเนี่ยเราก็จะมีวิธีการตรวจสอบนะ
ครับ
อืม
ครับซึ่งเป็นกลไกปกติเพราะว่า
ครับ
เราจ่ายเงินเร็วเราดูแลประชากร สี่สิบแปด ล้านเราจ่ายโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นการตรวจสอบต้องเข้มข้นและเมื่อตรวจสอบเจอเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาแต่ถ้าเกิดท่านทำถูกต้องทุกอย่างถูกต้องเป็นไปตามกติกาทุกอย่างไม่ต้องกังวลเลยครับ
ครับ โอเค
นะครับ
อืม
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ท่าน ท่านรองเลขาธิการสปสชค่ะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ
นี่ก็เกรงใจนะเพราะว่าเขากำลังประชุมเครียดกันอยู่
อืม ใช่ค่ะ
ไปฉกตัวหมออรรถพรออกจากห้องประชุมมาให้สัมภาษณ์
แต่คุณหมอเห็นความสำคัญว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาจริงแล้วต้องอธิบายสังคมเข้าใจว่าเฉพาะกทมนะโรงพยาบาลกทมไม่ใช่ต่างจังหวัดโอ้โหโทรมากระตึม
มันต้องชี้แจง แค่กทมก็จะแย่แล้ว
ก็ร้อยแปดสิบแปดแห่งแล้วอะ
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งยกเลิกสัญญา
โหเยอะมากนะ
ก็ต้องหาที่อื่นมาทดแทนมันจะไหวไหม
ไม่งั้นมันโหลดแน่
บางจุดบางโซนน่ะผมว่าโหลดแน่มีปัญหาในทางปฏิบัติ
แต่ก็ช่วงแรกก็คงต้องรับกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยแก้กันไปค่ะ